สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้แหละพาไอ้เพจพี่ซิงมากินหอยนางรมจานละคำจ้าพี่น้องจ้าผักพวกยังไรจ้าพี่น้องจ้า
จ้า
หอมเจียวจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็ ยอดผักกระถินจ้าพี่น้อง อันนี้เอียงกว่า
จ้า ผักกระเฉด
ผักกระเฉดจ้าพี่น้องมาเด้อจ้าพี่น้องจ้ามากินน้ำกันเด้อจ้าพี่น้อง
จ้า จ้า เดี๋ยววันนี้มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากนะครับเป็นกาแฟ มี690 บาทซื้อ3กล่องแถม2กล่องมินินะครับ อ่ะกินได้เลยครับผม
มาพี่น้องจุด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 จ้า
นี่ใครมีความปัญหาเรื่องความดันนะเบาหวานต้องกินกาแฟ นี่มา
พี่น้องอันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด จานละข้าวมาสั่นวะ
แต่ละคำคำใหญ่พูด
<laughs> เอ้ยแหละกินไปพี่น้องมาเด้อจ้ามาเด้อพี่น้องมันต้องกินให้มันครบๆ
ดูเลย นั่นละ โรยลงไปหน่อยไปเก็บมาได้รับเชิญกันเลย
เบิ่ง กินอะไรดี เอามาเย็น
เดี๋ยวคำใหญ่โพด <laughs> กินไปยังไงวะ
อืม
เป็นจะเจ็บ
ตายพอหล่นปาก อืม แห้ว
แมงวันกวนหลาย เอาไปตำกันดูนะ
แต่ละคำมันกับคำในผลพวกพี่น้อง
เอามาตำดู
คำละ 3-4 ตัว นี่เอาไว้อย่างนี้รดมันค่อยได้เยอะ
นี่ คำใหญ่ใหญ่ ปกติไปทะเลนี้ห้ามพลาดเลยที่เมนูเนี่ย
ของแซ่บมาได้พี่น้องมาเด้อมึงโอ้ยมือสั่นๆเลยกินหอย
เปียก
หอมเจียวแซ่บแบบมันก็หอมเจียวหวานหวาน
อร่อยอร่อย แซ่บหลาย ใส่ซีฟู้ดจะไป ข้นๆเลย
มันข้นมาก พี่น้องมันมีแต่อันนี้ไงเลย
ขาดน้ำพริกเผาไม่ได้นะ
อุ้ยเอา พริกเผากับเฮีย
ติดช้อนที่แท้
อย่างนี้โหลด มือไปโหลด
อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยตักยาก หยิบเลย
ใช้มือไปเลย มึงพี่น้องบู๊สวยก่อน <laughs> มาเด้อจ้ามาเด้อพี่น้อง
จานมินิมินิ
แต่ละคำเอ้ยแหละว่ามันบอกคำแล้วมันไงปวดผู้ หวาน
ทอดได้แซ่บมาก
เบิ่ง มันออกน้ำพี่น้อง ปกติหายากยาก
บางคนบอกมีส่งให้หน่อยเด้อลูกค้าบอก
นี่ ทำไม
<laughs> เอาจากไหนล่ะ <laughs> หากินเองได้นิดเดียวเอง มันป่งว่าท่าน เสียงเอียงวะ
เกียด
แมงวัน เหยาะเหยาะไว้ วันนี้ได้หอย ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่อีหลีพี่น้อง แล้วก็สดมาก
ดูดิ ตัวหนึ่งเต็มช้อนเลยไหม
พูดนะ
<laughs>
แซ่บโพดโพ มาเด้อจ้าพี่น้อง กินบ่ปากบ่เด้มื้อนี้
บอกว่าเลยวันเนี้ย เจอของแซ่บก็ไปกินเพลินเลย ติดช้อนติดช้อน
กินกับพริกเผาคือแบบว่า แซ่บมาก ใส่หอมเจียวไป
จ้วงเลย
หอมเจียวนี่ต้องทอดใหม่ๆพี่น้องมันจั่งแซ่บ
อร่อยเหรอ กวน
อืม อย่าลืมนะจ๊ะพี่น้องจ๋าผู้ใดสนใจนี่จ้ะพี่น้องกาแฟจ้ะ
หนึ่งกล่อง250
จ้ะ
3กล่องแถมอีก2กล่องเล็ก690 บาท ช่วย
จัดจ้ะพี่น้องจ๋า ตอนหลายอย่างนะพี่น้องพี่
เนาะ ช่วยเรื่องความดันเบาหวาน
แมน
กินก็ไปสักชุดนึงก็เห็นผลแล้ว
ผู้ใดเน้นย้ำในเรื่องสุขภาพจ้ะพี่น้องจ๋าจัดจ้ะ
เนี่ยอย่างเนี้ยต้องกินไอ้นี่ด้วย <laughs> ไม่งั้นละโดนแน่นอนขึ้นแน่นอน คอเลสเตอรอลลดคอเลสเตอรอลในเลือดอย่างเงี้ยต้องกิน
ผู้ที่เป็นความดันนะพี่น้อง
จริงเห็นผลเลย
บอกเลยว่าเห็นผลมาก
เฮ้ยหมดได้ไงอ่ะ
บักหลายหนึ่ง อุ้ย ลองขอเคยจังสิเดี๋ยวบัดนี้เราไปกินได้เลย
อู้
มันแสบนะมันนี่แต่นี่
นะ มาเป็นตอนๆเลย อร่อยจริง อืม อืม
อันนี้ที่จะเอามันจะเอาตรงนี้โอ้หายไปเลย มันเป็นพักครับพี่น้อง
อร่อยหมดอร่อยหมด
เอาเพิ่มอีกไหม
บอกแล้ว <laughs> อิ่ม3 เม็ด
จุกเลยพี่น้อง
ดูแต่ละตัวดิ มันบอลเล็กด้วยล่ะ
สุดท้ายเลยอือฮึ <laughs> บาส
ใส่เป็นเหมือนยำหอยนางรมเลย <laughs> ใส่รวมกัน
พี่น้องเบิ้ง เอาไปตรงนี้จ้ะ นานๆพอหอยพี่น้อง โอ้ ตะแสบแห้งเด้อบัดนี้
ตัวมันก็ไป
น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ก็รสเด็ดจ้ะ บาด
อย่างนี้เลย
นี่มันเป็นยำเลยเด้
งั้นก็
แต่แสบแห้ง
โคตรโป <laughs> ดูดิ
พริกเผาบอกหลายๆเนี่ยเบ้ย
หาได้แบบกระตี้กระต่อย <laughs> ไม่มี
มันหายากมาก
ไม่มีเลย
เฮ้ยแต่หยอดอันนี้มาแทน ว่าสิบ่เบิดพี่น้อง เจ๋งไม่ลิน
ว่าไปแล้วกัปตัน เดี๋ยวนี้เรากินกาแฟกันทุกวันนะ เช้าเช้า กินก่อนอาหารเช้าดีสุด
สนใจ สอบถามมาได้จ้ะพี่น้อง มันดีจริงๆกาแฟ ความดันนี่เอ้ยแบบว่า เลิศมาก
ครับวันนั้นเราไปฉีดวัคซีนนะ สบายเลยความดัน
แมน งวดที่แล้วบ่ได้กินกาแฟจ้ะพี่น้องจ๋าความดันหลานนี่สิบอกเลยว่าโอ้ เฮ็ดโจทย์อะไรกับบ่พันความดันเกินพี่น้อง <laughs> แต่ว่าพอไปเข็มที่2จ้ะความดันไม่มีเลยจ้ะจะว่าแปลกเนาะ จนว่าความดันหนูปกติ
สบายเลยตรวจรอบเดียวผ่าน
ควบคุมอาหารได้ดีจ้ะ แต่ว่าหลังกินนี่พี่น้อง ก็ดีดีแหละเพราะว่าหนูก็กินคลิปวันละ2คลิปเลยเนาะ เฮ้ยให้บ่อ้วนกลิ่น
มันคงสภาพไว้ เกลี้ยงตับ
โอ้ยคำสุดท้าย
โอ้ สุดยอด
บอกเลยจ้ะพี่น้อง แซ่บถึงเครื่องมาก เด็ดมากจ้ะเด็ดจริงๆจ้ะพี่น้องจ้ะถ้ารักคลิปนี้หลากก็ไหวเพียงสิปุ้มมีอย่างไรจ้ะพบกันคลิปหน้าด้วยจ้ะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า